สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบสี่นาฬิกากับดิฉัน พรศิริกุล พั่วทา ปปส.ร่วมกับหน่วยงานภาคีจับเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ ยึดไอซ์ครึ่งตันกลางทะเลภูเก็ตก่อนลำเลียงไปประเทศที่สาม พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ เลขาธิการปปส.พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหา สี่ คน ซึ่งหนึ่งในจำนวนนี้เสียชีวิตขณะจับกุม โดยของกลางที่จับกุมประกอบไปด้วยไอซ์ ห้าร้อยสอง กิโลกรัม คีตามีน หกร้อย กรัม ภายในห้องอับเฉาใต้ท้องเรือบนเรือบรรทุกผู้โดยสาร ที่บริเวณฝั่งอันดามันบริเวณท่าเรืออ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตจึงขยายผลตรวจค้นบ้านพักผู้ต้องหาในพื้นที่จังหวัดระนอง สาม จุด ตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท ทั้งนี้เนื่องจากเมื่อเดือนกันยายน หกแปด กรมข่าวทหารเรือได้สืบสวนเครือข่ายลักลอบลำเลียงยาเสพติดทางเรือ จนทราบว่าเตรียมลำเลียงยาเสพติดปริมาณมากไปยังประเทศที่สาม จนกระทั่งพบเรือสัญชาติไทยต้องสงสัย ชื่ออิลิกเซอร์ จึงนำกำลังเข้าตรวจค้นและพบของกลางดังกล่าวจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับว่าไอซ์จำนวน สี่สิบ กระสอบ หรือปริมาณ หนึ่ง ตันจากบริเวณใกล้เกาะสองเมียนมา โดยกลุ่มผู้ต้องหาได้นำไอซ์จำนวน ยี่สิบ กระสอบส่งไปบริเวณน่านน้ำจังหวัดสตูล ส่วนอีก ยี่สิบ กระสอบเตรียมลำเลียงส่งไปอินโดนีเซีย แต่เนื่องจากอากาศไม่เอื้ออำนวยทำให้เรือต้องจอดรออยู่ที่อ่าวฉลอง จึงถูกเจ้าหน้าที่จับกุม หน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่หนึ่ง โดยผู้บังคับกองร้อยหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่หนึ่ง กำกับดูแลการปฏิบัติภารกิจของกำลังพล ตามแผนเชิงลุกในรูปแบบการลาดตระเวน และการตั้งจุดตรวจแบบป๊อปอัพ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบประกอบไปด้วยพื้นที่ป่าภูเขาและพื้นที่จุดเสี่ยง จุดล่อแหลมต่างๆ เพื่อเป็นการจัด จำกัดเสรีความพยายามในการปฏิบัติของฝ่ายตรงข้าม ที่อาจลักลอบเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในพื้นที่รับผิดชอบ ภายใต้กลุ่มงานตามนโยบายที่เกี่ยวกับการควบคุมพื้นที่ด้านความมั่นคง ทั้งนี้เพื่อให้การปฏิบัติภารกิจต่างๆของหน่วยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวมทั้งให้เป็นไปตามนโยบาย สั่งการของผู้บังคับบัญชาเพื่อความปลอดภัยของกำลังพล และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งเพื่อให้กำลังพลมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ประมาทต่อสถานการณ์ในพื้นที่และสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยได้ดำเนินการณพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารราบที่หนึ่งในตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะ ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหื ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวได้อีกครั้งเวลา สิบห้านาฬิกา สวัสดีค่ะ